เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 5 เด่นรอง 3 เลขชุด 2 ตัว 23 25 27 28 32 35 37 38 52 53 57 58 82 83 85 87 เลขชุด 3 ตัว 732 935 837 638 452 053 257 158 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 61 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 16 นิตยสารสมหวังงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 3 5 เลขเด่นในตาราง 4 3 5 6 8 เลขชุด 2 ตัว 34 35 36 38 53 54 56 58 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขเด่น 6 เข้าหลักร้อยบน หลักหน่วยล่าง 5 เข้าหลักหน่วยบน อาจารย์อินตา งวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 0 ชุด 3 ตัว 860 760 904 เลขชุดคู่โต๊ดบน 80 60 86 94 04 90 ล่างให้เด่น 8 ชุด 2 ตัวล่าง 84 85 87 68 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขชุดคู่โต๊ด 16 เข้า 2 ตัวล่าง